วันนี้หยกจะมาแนะนำวิธีโอนวันใช้งานให้กันในเครือข่าย AIS นะคะ มีของลูกเพจสอบถามเข้ามา มีเงินในโทรศัพท์เหลือเป็นพันเลย แต่วันใช้งานหมดจะทำอย่างไรนะคะหยกแนะนำนะคะ ให้โอนวันใช้งานจากเครื่องใครที่มีวันใช้งานเกินนะคะ วันใช้งานจะเก็บสูงสุดได้แค่ สามร้อยหกสิบห้า วันหรือ หนึ่ง ปีเต็ม เราจะเติมกี่ครั้งกี่ครั้งก็จะไม่เพิ่มนะคะ จะเพิ่มได้แค่ หนึ่ง ปี ใครที่เติมเงินสมัครโปรอินเทอร์เน็ตบ่อยๆนะคะ คนเหล่านี้คือวันใช้งานจะเหลือเยอะมากนะคะ ให้เขาโอนออกมาให้เราก็ได้ ค่าบริการครั้งละสามบาท เราจะได้ไม่ต้องเติมเงินเยอะ ส่วนเครื่องของผู้ใหญ่ที่ไม่ค่อยได้ใช้งานเลย เอาไว้รับสายอย่างเดียว เงินในซิมนั้นมีเป็นพันเลยนะคะ เราใช้วิธีโอนเงินนะคะ จากซิมที่เราไม่ได้ใช้งาน ไปยังเบอร์ของคนที่จะสมัครโปรอินเทอร์เน็ต เพราะการสมัครโปรอินเทอร์เน็ตแต่ละครั้งนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายเยอะ เวลาเขาเติมเขาก็จะเติมเยอะเหมือนกัน เราโอนแลกกันได้นะคะ ส่วนต่างก็คืนเป็นเงินสดได้ เพราะเงินในซิมจะแลกเป็นเงินสดไม่ได้ จะโอนให้กันในเครือข่ายเดียวกันได้นะคะสำหรับวิธีการโอนวันนะคะ ในเครือข่าย AIS กดดอกจันหนึ่งสี่ศูนย์ดอกจันสองนะคะ ดอกจันเบอร์โทรตามด้วยจำนวนวัน จะโอนได้ครั้งละ ห้า วัน สิบ วัน หรือ ยี่สิบ วัน ครั้งบริการครั้งละ สาม บาท ใส่จำนวนวันเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ในกรณีนี้คือการโอนวันนะคะ แล้วการโอนเงิน การโอนเงินในเครือข่ายเดียวกันนะคะ ของ AIS กดดอกจันหนึ่งสี่ศูนย์ดอกจันหนึ่ง จะต่างกันแค่ว่าโอนวันนะคะ ดอกจันหนึ่งสี่ศูนย์ดอกจันสอง ถ้าโอนเงินจะเป็นดอกจันหนึ่งสี่ศูนย์ดอกจันหนึ่งนะคะ ขั้นตอนทุกอย่างเหมือนกันเลย การโอนเงินจะได้ครั้งละ สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท แล้วก็สูงสุด หนึ่งร้อย บาทนะคะ สูงสุดคือ หนึ่งร้อย บาท ค่าบริการครั้งละ สาม บาทเท่ากัน เราใช้วิธีโอนแลกกันได้นะคะ คนที่เติมโปรอินเทอร์เน็ตบ่อยๆ คนเหล่านี้เติมสองครั้ง สามครั้งก็เกินแล้ว แล้วทีนี้ต้องเติมทุกเดือน วันใช้งานเหลือเยอะเลย แต่การที่จะโอนเงินโอนวันให้กันนะคะ ซิมต้องเปิดการใช้งานมาแล้วมากกว่า เก้าสิบ วันนะคะ หรืออายุซิม สาม เดือนขึ้นไปนะคะ ใครที่วันใช้งานหมดก็โอนแลกกันกับลูกหลานได้นะคะ เวลาลูกหลานสมัครโปรอินเทอร์เน็ตนะคะ จะได้ไม่ต้องเติมเงินที่อื่นค่ะ โอนเงินให้กันแล้วก็แลกวันกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ